สวัสดีพี่เพื่อนครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับนี่ครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้จะมีพิเศษอยู่สองรายการนะครับเป็น ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับนี่ครับสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ หล่อโบราณนะเป็นศิวลีนะครับนี่ครับ นี่เอาห้าร้อยบาทนะครับศิวลีหลวงพ่อแฉ่ง ขนาด นี่ครับ อีกองค์ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัด ดอนยายหอมนะครับนี่ครับเป็นพระบูชานะครับห้านิ้วนะครับ พระบูชาขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับวัดดอนยายหอม ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับนี่ครับ เอาสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ห้านิ้วนะครับสองพันห้าร้อยบาทสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ ล่างเป็นดินไทยนะครับนี่ครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น สมเด็จเก่านะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ครับ เนื้อแตกลายงามนะครับสมเด็จเก่าพิมพ์ฐานแซมเนื้อแตกลายงามหมายเลขหนึ่งนะครับ คมลึกนะครับสามร้อยบาทครับ หมายเลขสองเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนเนื้อดินนะครับ มีทาบอลหลวงพ่อเตนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อเตนะครับเนื้อดินนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็น เป็นพระผงนะครับเนี่ยเลี่ยมเก่านะครับพิมพ์คล้ายนางพญานะครับ นะครับ พระเนื้อผงเลี่ยมเก่านะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับหมายเลขสี่นะครับ นี่ครับมีแร่มีกรวดนะครับหมายเลขสี่นะครับนี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ ชุบนิกเกิลนะครับเนี่ยครับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ต่อไปหมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญชินราชนะครับ ชินราชวัดหนองทรายนะครับ พระอาจารย์ดิเรกครับพระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายนะครับนี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ แต่งตะไบนะครับมีรอยบล็อกแตกมีอะไรนี่ครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นสังกัจจายนะครับ สังกัจจายหลังหลังยันนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับหมายเลขเก้านะครับ สังกัจจายหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ หลังหลวงพ่อทองนะครับนี่ครับดูกระหนกนะครับคมเลยครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับ สวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดบางช้างเหนือนะครับนี่นะครับเกจิชื่อดังนะครับนครปฐมนะครับ สวยคมนะครับนี่ครับมีเส้นวิ่ง เส้นวิ่งวิ่งวิ่งครับ ด้านหลังก็มีเส้นวิ่งครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อต่วนวัดละหารนะครับหลังยันนะครับนี่ครับ โลหะเก่านะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับสองสี่กว่านะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อต่วนวัดละหารนะครับนนทบุรีนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ นี่ครับขอบสตังค์นะครับไม่ใช่ขอบสตังค์นะครับ ขอบกระบอกนะครับนี่เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับขอบกระบอกนะครับนี่ครับ ห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เตารีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับมีตะไบนะครับนี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเตารีดหล่อโบราณนะครับนี่ครับเนื้อออกเขียวนะครับองค์นี้นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นพระผงนะครับ เปิดโลกหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับ พระผงเปิดโลกหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ พระผงเปิดโลกหลวงปู่ดูนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญอุปชัยสุขนะครับปีหนึ่งหกนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อุปชัยสุขนครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับสองสี่หกเก้านะครับ ขอบกระบอกเหมือนกันครับสองสี่หกเก้านะครับหลวงปู่ไข่วัดหลักสี่นะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับสองสี่แปดหกนะครับ สภาพสวยนะครับคมนะครับสองสี่แปดหกนะครับ สิบเก้านะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับสวยนะครับคมนะครับ ปีสิบสองนะครับหลวงปู่ทิมปลูกเสกนะครับ ปากน้ำประแสนะครับนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระร่วงนะครับ เป็นพระร่วงหลังเป็น รางปืนครับเนี่ยครับ นี่ทองผสมนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอเก่าเนื้อดินนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ คมลึกนะครับลึกเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสาครนะครับตอกหมายเลขนะครับ เป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากสีทองนะครับ เหรียญหลวงพ่อสาครปีห้าห้านะครับ ไตรมาสห้าห้านะครับ ตอกโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับ หมายเลขยี่สิบสามครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังมีแร่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหลังมีแร่นะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็น สมเด็จหลวงพ่อเพนะครับ นี่ครับเพสองพันนะครับ ฝังตะกรุดนะครับสมเด็จเพสองพันนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นกันหาชาลีนะครับวัดบางไกลนอกจังหวัดนนท์นะครับสองสี่กว่านะครับ เป็นกันหาชาลีวัดบางไกลนอกจังหวัดนนทบุรีสองสี่กว่านะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเต่าหล่อหลวงปู่หลิวนะครับนี่ครับ เต่าหล่อโบราณหลวงปู่หลิวนะครับ มีต่อโค้ดนะครับตรงกลางนะครับนี่ครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น ลูกอมนะครับพระสังกัจจายนะครับ หลวงพ่อลำใหญ่วัดทุ่งลาดย่านะครับมีต่อโค้ดนะครับ สังกัจจายต่อโค้ดนะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดนะครับ เป็นฤาษีหล่อโบราณนะครับ เก่านะครับ ยี่สิบเก้านะครับ เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดย่านปรางนะครับ เป็นพระใต้นะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ตาบนโปนะครับ พ่อท่านคล้ายวัดย่านปรางนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับ เป็นปิดตามหาอุดนะครับ หลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยนะครับ ปีห้าสามนะครับ นี่เป็นพระใต้นะครับ ต่อไปรายการพิเศษนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ เป็น ศิวลีนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับนี่ครับ รายการพิเศษรายการที่สองครับ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับดูครับสภาพหิ้งนะครับ สองพันห้าร้อยบาทนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับนี่ครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับนี่ครับ นี่เป็นคล้ายๆโค้ดนะครับ ด้านล่างเป็นดินไทยนะครับ หน้าตานะครับคมลึกนะครับ เห็นเมตตาเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับ สนใจนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้กันนะครับ สวัสดีครับ